สนับสนุนโดย หลินจือมิน เห็ดหลินจือแดงสกัดเข้มข้น ผสานวิตามินและแร่ธาตุ รูปแบบเจลในแคปซูลนิ่ม ให้หลินจือมินดูแลคุณทุกวัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการ Healthy Together สุขภาพดีไปด้วยกัน by Nature Biotec ค่ะ วันนี้เป็นตอนที่ สี่ แล้วนะคะ กับรายการสุขภาพที่เราจะนำเคล็ดลับดีๆ มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันคาร่า พลสิทธิ์และคุณหมอส้ม อิศราภรณ์ วุฒิหิรัญวิทย์นะคะ เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ คุณหมอส้มคะวันนี้ดิฉันว่านะคะ
สวัสดีค่ะ
เอาเรื่องใกล้ตัวพี่ดีกว่า
ค่ะ
ถ้าไม่ว่าจะเป็นตัวพี่หรือเพื่อนๆพี่เนี่ยนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้แหมบางคนอายที่จะใช้คำนี้ แต่มันเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
คือวัยทองนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ
วัยทองเนี่ยเราจะเข้าสู่วัยทองอายุเท่าไหร่ และเหมือนกันทุกคนไหมคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่เลยต้องบอกว่าเราจะเริ่มเข้าสู่วัยทองนะคะ ก็คือจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ ที่หลายๆคนเนี่ยจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆภายในร่างกายของเราค่ะพี่คาร่า บางท่านนะคะก็จะรู้สึกว่าอาการนี้เนี่ยจะเริ่มนะคะมีการอยู่กับเราเนี่ยในระยะแรกอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ปีค่ะ เราก็สามารถสังเกตเห็นอาการหรือว่าความเปลี่ยนแปลงนะคะในระยะแรก เช่นเริ่มรู้สึกว่ามีอาการหงุดหงิดง่ายค่ะพี่คาร่า ใครเข้าใกล้เนี่ยก็จะรู้สึกฉุนเฉียวอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับตามมาค่ะ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของช่องคลอดแห้งนะคะ รู้สึกนอนหลับไม่ค่อยสนิท แล้วก็ร่างกายไม่สดชื่น มีเหงื่อออกตามร่างกายอยู่เป็นประจำนะคะ บางท่านนะคะ มีอาการเป็นมากเนี่ยก็อาจจะถึงขั้นมีความเครียดเกิดขึ้นค่ะ วิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงมีอาการชาตามร่างกายได้ด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับตัวพี่เองนะคะ อาการที่เป็นก็คือเหวียง
ค่ะ
อุ้ยอารมณ์เสียหงุดหงิดนะคะ
อืม
แม่บ้านเดินเข้ามานี่อารมณ์เสีย
ค่ะ
เขายังไม่ทันพูดอะไรเลยนะคะแล้วก็มีร้อนวูบวาบ
ค่ะ
บางทีนอนนอนอยู่นี่ตื่นมาเหงื่อท่วมตัวเลยใช่
อืม เหงื่อแตกเลยนะคะ อืม
ทีนี้เราทราบอาการแล้วล่ะว่าเป็นประมาณที่คุณหมอส้มบอก
ค่ะ
บางคนก็อาจจะเป็นแค่สองสามอย่าง บางคนเป็นครบทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
บางคนได้ยินว่าถึงขั้นไปทำงานไม่ได้เลย เพราะว่าเครียดจิตตกมากนะคะแต่อาการเหล่านี้ของวัยทองมันเกิดจากอะไรคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็จะเกิดจากการที่รังไข่ของผู้หญิงเราเนี่ยค่ะหยุดการทำงานนั่นเองค่ะพี่คาร่า แล้วก็จะส่งผลทำให้ประจำเดือนของเราเนี่ยเริ่มขาดหายไป รวมไปถึงทำให้เราเนี่ยมีอาการต่างๆตามมานั่นเองค่ะ ซึ่งฮอร์โมนเพศหญิงของเราเนี่ยก็จะเริ่มลดลงด้วยนั่นเองค่ะ อาการวัยทองเนี่ยก็จะแตกต่างกับผู้ชายนะคะ อย่างเช่นผู้ชายเองเนี่ยเวลาที่เข้าสู่วัยทองเนี่ยฮอร์โมนเพศชายเขาจะค่อยๆลดลงเป็นทีละ step ค่ะ แต่ว่าของเพศหญิงของเราเนี่ยก็คือหยุดไปเลย แล้วก็ อาการก็จะเริ่มตามมาเลยนะคะ ซึ่งมันก็จะเกิดได้จากสองปัจจัยหลักนั่นเองค่ะ นั่นก็คือการหมดประจำเดือนตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งจะเกิดจากการที่รังไข่ของเราเนี่ยหยุดการทำงานนะคะ ซึ่งในวัยนี้เนี่ยก็จะพบได้ว่าจะเข้าสู่วัยทองในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบ กว่าปีนั่นเองค่ะ แล้วก็ปัจจัยที่สองนะคะ ก็คือการหมดประจำเดือนจากการรักษาโรคนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าผู้ที่มีภาวะภูมิไวเกินนะคะ หรือว่าต้องเข้ารับการรักษาโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งนะคะ มีการฉายแสงหรือการให้เคมีบำบัดนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ประจำเดือนของเราเนี่ยขาดหายไปก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะ บางรายเนี่ยก็คือจะหมดประจำเดือนตั้งแต่ช่วงอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีเลยค่ะพี่คารา
อืมค่ะทีนี้สำหรับคุณผู้หญิงทั่วๆไปนะคะที่เข้าสู่ภาวะวัยทองตามปกติตามวัยเนี่ยนะคะจะมีวิธีที่จะดูแลร่างกายหรือว่าดูแลสุขภาพในช่วงนั้นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เมื่อเราเริ่มรู้แล้วว่าเราจะเข้าสู่วัยทองเนี่ย เราก็ต้องเตรียมตัวรับมือในการเข้าสู่วัยทองนี้ให้มากขึ้นนั่นเอง อย่างเช่นเราเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มมีอาการอารมณ์แปรปรวนแล้วหงุดหงิดง่ายนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ รวมถึงทานอาหารให้ครบห้าหมู่ รวมไปถึงอาหารในกลุ่มของพวกแคลเซียม แล้วก็วิตามินดีนะคะ เพราะว่าอาหารในกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อเข้าสู่วัยทองแล้วเนี่ยก็จะเริ่มสูญเสียพวกแคลเซียมในการสร้างกระดูกมากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็แนะนำให้ทานในกลุ่มของพวกโยเกิร์ตหรือว่าปลาเล็กปลาน้อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าสมุนไพรนะคะที่อยากจะแนะนำให้เลือกทานนะคะ นั่นก็คือสารสกัดจากตังกุยนั่นเองค่ะ เนื่องจากตามงานวิจัยนะคะ ระบุว่าตัวตังกุยเองเนี่ยออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ หรือว่าเอสโตรเจนนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีหน้าที่ในการไปจับกับตัว receptor ของฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนนะคะ ก็จะทำให้อาการวัยทองเนี่ยลดลงด้วยนั่นเองค่ะ
โอ้โหสมุนไพรตังกุยตัวนี้น่าสนใจมากเลยนะคะเพิ่งเคยได้ยินวันนี้เป็นวันแรกเลยค่ะหมอส้มคะแล้วสมมติว่าพี่กับเพื่อนๆอยากจะรับประทานอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องทานยังไงเราทานเฉพาะในช่วงที่เรามีอาการวัยทองหรือว่าทานไปได้ตลอดเลยคะ
ก็สามารถเริ่มทานได้ตั้งแต่ในช่วงที่เราเริ่มมีอาการวัยทองเลยนะคะ หรือว่าสามารถที่จะเลือกทานเพื่อบำรุงสุขภาพในระยะยาวก็ได้เหมือนกันนะคะพี่คารา
และสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านก็ได้รับข้อมูลดีๆนะคะที่มีประโยชน์สำหรับช่วงวัยทองกันไปแล้วนะคะถ้าเราดูแลสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเมื่อเข้าสู่ช่วงวัยทองดิฉันเชื่อว่าทุกท่านจะไม่เป็นทุกข์มากจนเกินไปและจะผ่านช่วงนั้นไปได้ด้วยดีนะคะคราวหน้านะคะเราก็ยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการ Healthy Together สุขภาพดีไปด้วยกัน by Nature Biotec นะคะวันนี้คุณหมอส้มและดิฉันคาร่า
ค่ะ
พลสิทธิ์ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ